เขาไม่หลับไปได้พักใหญ่ก็ต้องผวาตื่นขึ้นกลางคันทั้งที่ยังนอนไม่เต็มอิ่มขณะนั้นเป็นเวลา 2:00 กว่าเห็นจะได้เสียงกวนประสาทซึ่งทำให้การนอนยังอ่อนระโหยของเขาต้องขาดตอนไปดังฉาวฉ่ามาจากห้องเช่าที่อยู่ติดกับห้องเขามันเป็นเสียงทะเลาะระหว่างหญิงชายคู่หนึ่งฝ่ายหญิงนั้นฟังได้ความว่าเป็นคนประเภทที่สังคมประนามกันว่าเป็นหญิงคนชั่วส่วนฝ่ายชายคงเป็นนักเที่ยวมาหาความสำราญตามแรงกระตุ้นของความกัดมันเหมือนบุรุษเพศทั้งหลายที่คิดว่าตัวเองยังเตะปี๊บดังตูมตามอยู่นั่นเอง เขาลืมตาโพลงอยู่บนเตียงขณะที่เสียงชวนรำคาญเหล่านั้นแทรกซึมผ่านฝาไม้กระดานเข้ามาอุตลุดในความมืดเสียงผู้หญิงอ้อนอย่างแข็งๆพี่ให้หนูซาวเดียวอย่างนี้ใช้ได้เหรอหนูบอกแล้วค่าบริการหนูต้อง50ผู้ชายตวาดสวนทันควัน ค่าบริการตะบักตะบวยของแกฉันให้20ก็เหลือแหละแล้วผู้หญิงสั่งกระบวยแบบนี้โถเรียกค่าตัวตั้ง50หน้ากล้ามไปหน่อยละโว้ยโถพี่นึกว่าเมตตาฉันก็แล้วกันฉันหาไม่ได้สักแดงเดียวมันตั้งหลายวันแล้วนะนึกว่าสงสารหนูนะคนดีพี่ในใจปั้มจะตายหนูรู้เอ็งอย่ามาใส่โคประกบกูเสียยากช้าช้าผู้หญิงอย่างเอ็งว่อนให้ผู้ชายเมตตากูฟังแล้วจะกระจี้ขี้หูบอกตรงๆขอฉันอีก20เป็น40ก็แล้วกันนะพี่ส้นเกือกเนี่ยกูให้20ดีๆไม่เอาก็เอาของกูคืนมาแล้วฉันจะเอาอะไรกินเข้าไปล่ะแข้งกูไปแดกแก้กุ้มพังๆก่อนเป็นไงเอาทำไมพูดกับฉันอย่างนี้ล่ะพี่อย่านึกว่าฉันเป็นผู้หญิงหากินแล้วจะดูถูกกันง่ายๆสิคุณเป็นผู้ชายเสียเปล่าไม่รักษาคำพูดก่อนขึ้นห้องคุณว่าจะจ่ายให้ฉัน50พอคุณสบายตัวคุณกลับควักใบละ20ฟาดหัวฉันไม่นึกอายผีสางเทวดาบ้างเหรอผู้ชายเฮงซวยนี่มึงด่ากูเลยน้อยอีนี่มันจะมากไปหน่อยละเว้ยนี่นะเอาไอ้นี่ไปแทงค่าตัวมึงก็แล้วกัน แล้วก็มีเสียงดังเพี้ยแล้วก็ผู้หญิงร้องวาย วาย แล้วต่อมา เงินของฉันคุณเอาไปทำไมตบเขาแล้วยังเอาเงินเขาไปอีกผู้ชายหมาหมากูไม่ให้มึงละมึงด่ากูฟรีๆนี่หว่ามึงฉันคืนมาของกูต่างหากมีเสียงยื้อยุดฉุดกระชากพลวันพลเกแล้วก็เสียงผู้หญิงกระเด็นตกจากเตียงดังโครมเพราะแรงถีบในนักเที่ยวชั้นสว่าง <laughs> ทำไมโหดร้ายอย่างนี้หน้าตาดีๆไม่น่าทารุณกับผู้หญิง <laughs> มึงอย่ามาสามออยเดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเธอจะฟันร่วงหมดปากอีงามไส้ขอเงินฉันคืนเนอะ20 บาทนั่นแหละฉันไม่กวนใจพี่อีกแล้วแม่ฉันกำลังเจ็บหนักลูกฉันก็ไม่มีอะไรจะยัดฮะมีลูกแล้วด้วยไม่น่าไม่มีรสชาติเลยโถ่เอ้ยคืนเงินฉันมาเถอะนะฉันจะรีบกลับบ้านลูกฉันยังไม่เต็มขวบดีกำลังไม่สบายฉันจะรีบไปซื้อนมให้ลูกกินไม่ไปเลยอีงามกูไม่ให้ไปพ้นรัศมีแข้งกูแล้วกูจะนอนแล้วอีชิบหาย แล้วก็มีเสียงผู้หญิงสะอื้นกระซิกบาดความรู้สึกแผนมรกตเด้งตัวลงจากเตียงคว้ากางเกงมานุ่งครั้นแล้วก็ถอดกลอนประตูก้าวสบไปหยุดหน้าห้องที่มีกรณีพิพาทเรื่องค่าร่วมสวาทไม่อาจยุติลงเอยได้เขาเคาะประตูห้องนั้นเบาๆ 2-3 ครั้ง เฮ้ยมาที่ไหนว่ามาตะโกนประตูเสียงคำรามห้าวๆดังมาจากข้างใน หนูเองค่ะคุณพี่เขาแกล้งดัดจริตบีบเสียงเสียจนมันเล็กแหลมและหวานเจ้ยหนูมาขออาศัยนอนให้คุณพี่เอาฟรีไม่เอาหรอคะ เสียงห้าวข้างในกลายเป็นเสียงหัวเราะร่าอย่างคนเบิกบานอยู่ในความสุข อะไรวะวันนี้วันหวยออกนี่วะวันมหาเฮงอยู่ดีๆมีลาภลอยมาถึงปากกู แล้วก็มีเสียงถอดกลอนประตูดังแกลกบานประตูเปิดผางออกแผนเสือกตัวพรวดเข้าไปทันทีทั้งที่ยอดนักเบ่งกำลังผงาตาค้างมือเขาคว้าคอมันหมับความแข็งดังปอกเหล็กที่รัดกระชับอย่างกระทันหันทำให้ไอ้หมอนั้นต้องแลบลิ้นยาวเฟื้อยเหมือนลิ้นอูฐในตาที่กำลังค้างเปลี่ยนเป็นเหลือกถลน กูนอนฟังนานแล้วแผนคำรามใส่หน้ามันสันดานผู้ชายอย่างมึงมันทำให้กูพลอยขายหน้าไปด้วยเพียงแค่มึงโกงค่าตัวผู้หญิงคนนี้มันก็เลวระยำหมาเหลือเกินแล้วนี่มึงยังทั้งเตะทั้งตบเขาด้วยโทษมึงมันต้องคอหักถึงจะสะสม ดาวไถ่ชั้นเลวรู้ว่าถ้ามือข้างนั้นขยำหนักอีกนิดเดียวลูกกระเดือกของมันมีหวังพังทั้งแถบแน่มันยกมือไหว้ปลกปลกเค้นเสียงเกือบไม่เป็นภาษาคนผ่านคอหอยที่กำลังตีบแฟบออกมาพอฟังได้เนื้อถ้อยกระทงความจะโกรธนะคุณพี่ ปอกเหล็กที่เขม็งอยู่รอบคอมันจึงคลายตัวออกแผนหันไปทางหญิงสาวที่มีเพียงซิ่นเก่าๆกระโจมอกตัวเดียวไปปิดประตูก่อนพี่สาวแล้วมานี่แม่นกราตรีหายตกตะลึงวิ่งไปทำตามคำสั่งทันทีเมื่อหล่อนกลับมาเขาถามตะกี้หอกนี่ตบพี่สาวใช่ไหมหล่อนได้แต่พยักหน้ารับเซอร์เซอร์คิดบัญชีหักหนี้สินกับมันเดี๋ยวนี้ฉันตบมันอย่างที่มันตบพี่สาวนั่นแหละคำพูดเขาสนับสนุนให้หล่อนมีกำลังใจขึ้นเพลอเกวียนหล่อนตั้งท่าเหมือนนักมวยยกฝ่ามือขึ้นแล้วเหวี่ยงฉาดเบ้อเร่อไปกลางหน้าบุรุษผู้หวังเสพสวัสดฟรีจากหล่อนน้ำมือหล่อนหนักโขอยู่ปากของแมลงสาบตัวนั้นแดงเถือกไปด้วยเลือดทันตาเห็น แล้วมันยังถีบพี่สาวตกเตียงด้วยใช่ไหมใช่ค่ะหล่อนเกิดความกล้าพอจะพูดกับเขาเต็มปากเต็มคำแล้วนะบัดนี้ดีคุกเข่าลงเฮ้ยเขาเอากำปั้นไม่มีรูทุบลงไปกลางกระหม่อมในนักเที่ยวผู้เสียดายอัดมันคอย่นหลับตาปีสุดหวบลงชั้นเข่ากลางห้องอย่างว่านอนสอนง่ายเขาหันมาทางเหยื่อโลกีเอาส้นพระบาทของพี่สาวถีบหน้าแงมันเข้าไปมันทำกับเราแรงแค่ไหนเมื่อตะกี้คราวนี้จงทำให้มันรู้จักลดความแรงอย่างนั้นบ้าง ไม่รีรอให้เสียเวลาทำมาหากินหล่อนทำตามยังฉับพลันเท้าหล่อนถูกยกขึ้นเป็นสปริงแล้วตะบันผางเขาตรงโด่งจมูกไอ้นั่นมันหงายหลังผึ่งไม่เป็นท่าอาการเบ่งทั้งหลายแหละที่มีอยู่เต็มอัตราศึกขณะอยู่กับหล่อน2 ต่อ 2เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันปรัสนาการหลบลี้หนีไปไหนหมด เฮ้ยลุกขึ้นยืน แผนเอาเท้าสะกิดเตือนให้มันได้สติว่าบทเรียนดัดสันดานยังไม่จบลงเพียงแค่นั้นมันลุกขึ้นตั้งตัวยักแย่ยักยันบนขาทั้งสองยังคนใกล้จะตาย เอายังไงดีอีกล่ะพี่ชายมันคลางเสียงแห้งแล้งท่าทางขวัญหนีดีฟอเพราะไม่รู้จะเจออะไรแปลกๆเข้าอีกในอนาคตอันไกลแค่คืบแค่ศอก เงินในกระเป๋ามึงมีเท่าไหร่เอาออกมาดู ไม่มีเสียงต่อล้อต่อเถียงแม้แต่คำเดียวแมลงสาบโรงแรมควักจากกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาออกมาส่งให้เขาโดยดีแผนใช้สายตากะคร่าวๆคะเนว่าทั้งหมดคงไม่ต่ำกว่า300 บาทเขาดึงใบละ20ออกมาใบหนึ่งยัดคืนเข้าไปในปากที่กำลังอ้าปากหวอเหมือนขากรรไกรค้างหุบไม่ลงของมันส่วนที่เหลือทั้งหมดเขากอบใส่มือหญิงสาวซึ่งสังคมพิกลพิการทำให้หล่อนต้องกลายเป็นคนชั่ว กลับบ้านเธอได้แล้วแม่ที่ป่วยและลูกที่กำลังอดโซของเธอคงกำลังต้องการตัวเธออย่างหนักเขาพูดเรียบๆแต่ดิฉันมีสิทธิ์ได้เพียง50 บาทเท่านั้นเอาไปเถอะอย่าหมดล่ำไรนึกว่าเป็นของขวัญจากไอ้หอกนี่ก็แล้วกันพี่สาว เขาหยิบยกทรงกางเกงในตัวสั้นจู่เสื้อและกระโปรงชุดที่หล่อนถอดกองไว้ปลายเตียงโยนส่งให้กลิ่นมันมีทั้งกลิ่นเหงื่อปนกลิ่นสาบดงน้ำคลำแต่งตัวเร็วแล้วรีบไปไม่มีที่ไหนหรอกจะอบอุ่นเหมือนบ้านเรา หล่อนแต่งตัวยังขมีขมันเสร็จแล้วตรงเข้ามาไหว้เขา ดิฉันไม่ทราบจะตอบแทนบุญคุณคุณอย่างไร ในดวงตาหล่อนมีน้ำตาแห่งความตื้นตันหล่ออยู่มันกระทบแสงไฟวาววามคล้ายประกายของเพชรน้ำหนึ่งแผนเพิ่งเกิดความรู้สึกเป็นครั้งแรกว่าน้ำตาของคนดีหรือคนชั่วถ้ามันไหลเอ่อออกมาโดยไม่มีมารยาเจือปนมันย่อมมีความใสบริสุทธิ์เหมือนกันทั้งนั้นไม่ว่าน้ำตาใคร ไปเถอะรีบไปอย่าโมโอเอเขาลุ่นไหลหล่อนให้ออกจากประตูห้องป่านนี้ไอ้หนูที่บ้านคงหิวร้องไห้จ้าหาแม่จนเสียงแห้งไปแล้วมั้งอีหนูค่ะน่าเกลียดน่าชังเลยใครเห็นใครก็อยากอุ้มโตขึ้นมันจะรู้หรือเปล่าไม่รู้แม่มันเป็นคนระยำหาเลี้ยงลูกในไส้ไม่ว่าจะหาด้วยวิธีใดโลกเขาไม่ตาหน้าเป็นความระยำหรอก เขาผลักหล่อนออกไปจนสำเร็จแล้วงับประตูห้องลงอย่างเก่ากับไอ้คนชอบรังแกผู้หญิงเขาหันมาบอกมันต่อไปที่หน้าที่หลังอย่าริอ่านประพฤติซามแบบนี้อีกเรามันเกิดมาเป็นลูกผู้ชายทั้งทีอย่างน้อยขอให้มีเศษศักดิ์ศรีความเป็นผู้ชายติดตัวไว้บ้างไม่อย่างนั้นไปเกิดเป็นลูกหมาดีกว่า แมงสาบตัวนั้นกลัวลนลานจนปากสั่นพูดอะไรไม่ออกแต่พอแผนมรกตถอนตัวจะออกจากนิวาสถานชั่วคราวของมันมันร้องถามไล่หลังด้วยซุ้มเสียงฝืดๆเหมือนขี้สนิมเขลอะลำคอ โทษทีเถอะพี่ชายเป็นใครไม่ทราบฉันน่ะเหรอฉันก็เป็นคนชอบเตะมนุษย์ประเภทที่ชอบใช้อำนาจมาเป็นธรรมนะสิ ชื่อแซ่ยังไงไม่ทราบครับอยากรู้จะบอกให้ <laughs> ฉันชื่อยมบาลไอ้เซอร์ใครอยากย้ายสำมะโนครัวไปอยู่เมืองนรกติดต่อเรียกใช้ฉันได้ตลอดเวลาเว้ย แล้วเขาก็ก้าวออกมาไอ้ตีม้าใช้ประจำโรงแรม 2-3 คนที่แอบมุงฟังความอยู่หน้าประตูตามประสาเด็กเสือกกะโหลกกะลาทั้งหลายเมื่อเห็นเขาเปิดพัวออกมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวมันร้องไอ้หยาแตกคือด้วยความตกใจวิ่งหนีกระจัดกระจายคนละทางสองทาง เขาต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อประตูห้องของเขาเองถูกทุบและถูกเขย่าเสียงดังโครมครามมันเป็นเวลาสายโขเขาขยี้ความงวงเงียออกจากเปลือกตาแล้วเสยผมที่กระเซาะกระเซิงลงจากปกหน้าผากให้มันกลับขึ้นไปยังที่ที่มันควรอยู่อย่างลวกๆเหวี่ยงสังขารลงจากเตียงซึ่งส่งเสียงลั่นเอียดทุกคราวที่มีการขยับเขยื้อนตัวและเมื่อเขาเปิดมันออกได้ผู้หญิงคนหนึ่งก็ฉุยฉายเฉิบเฉิบเข้ามาอย่างองอาจกลิ่นน้ำหอมฝรั่งเศสดูเหมือนกระจายละอองไออันยั่วยวนของมันฟุ้งเฟื่องอยู่รอบตัวหล่อนตั้งแต่หัวจรดเล็บเท้าในเวลาย่างก้าวหรือไหวตัวสารพางกายซึ่งมีส่วนสัตว์36 23 36ท่อนนั้นกระบิดกระบวนไปด้วยเสน่ห์ทั้งเผ็ดทั้งมันเหมือนรสแกงฉู่ฉี่ทรงเครื่องที่กำลังร้อนชา ฉันถามไอ้ตีข้างล่างว่าคุณแผนมรกตพักห้องไหนหล่อนเอ่ยเป็นประโยคแรกพร้อมเหวี่ยงกระเป๋าถือหนังลูกแกะย้อมสีแดงปลิวจากข้อศอกไปตะแคงตัวอยู่บนโต๊ะ ไอ้เด็กเปรตนั้นเปิดสมุดทะเบียนแล้วบอกว่าห้องนี้คนพักไม่ใช่ชื่อคุณแผนแต่ดันชื่อคุณยมบาลมันว่าเขาให้นั่น เขาไม่พูดอะไรได้แต่ใช้ประสาทสัมผัสทางตาและจมูกชายชอนดูดเอาบรรดาสิ่งเอาความเป็นไฉไลข้างหน้าไว้ในตัวให้มากที่สุด คุณเปลี่ยนชื่อจากแผนเป็นยมบาลตั้งแต่เมื่อไหร่คะหล่อนถามหรือไอ้ตีนั่นทะลึ่งเปลี่ยนให้ เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าขณะกำลังวาดลวดลายไว้เป็นบทเรียนแก่ไอ้จิ้งกล่องโก่งค่าตัวผู้หญิงเมื่อคืนนี้ไอ้ตีทั้งหลายที่แอบมามุงฟังกันให้แน่นนอกประตูคงรู้แต่เขาเสตอบว่ามันคงเห็นหน้าตาผมเหมือนกับผุดขึ้นมาจากนรกแล้วมั้ง หล่อนหมุนไปหมุนมาสำรวจสภาพห้องเช่าแคบๆที่หาความน่าอยู่ได้น้อยเต็มที ทำอย่างกับคนสิ้นคิดเจ้าของบาร์อิทธิพลตัดพ้อราวกับสนิทสนมมาแรมปี ดูทีหรือห้องคับแคบอย่างกับรูหนูมาทนอุดอู้อยู่ได้บ้านช่องออกกว้างขวางใหญ่โตเปิดประตูต้อนรับคุณอยู่ตลอดเวลาอาหารการกินบริบูรณ์ทุกอย่างทำไมไม่ยอมไปอยู่ เขายังจำที่นอนอันนุ่มนิ่มและห้องซึ่งประดับด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหราของหล่อนได้ดีถ้าเทียบที่นั้นกับห้องสังกะบวยห้องนี้ภาพความแตกต่างของมันก็เสมือนหนึ่งวังของพระราชากับกระต๊อบของยาจกแต่เขาคิดว่าคนอย่างเขาบางทีก็มีความบ้าชนิดไม่ยอมค้อมหัวเดินเข้าไปในวังพระราชาง่ายๆเหมือนกัน ลมอะไรพัดคุณมาที่นี่แต่เช้าบอกตรงๆก็ได้ผมยังไม่ทันได้ล้างขี้ตาเลยเขาหาเรื่องอื่นมากลบเกลื่อนเรื่องที่หล่อนกำลังมีเจตนาจะจูงเขาเข้าสู่พันธนาการ ฉันมานี่มีธุระสองอย่างหล่อนนั่งลงบนเก้าอี้เก่าแข็งกระด้างซึ่งมีเพียงตัวเดียวในห้องนั้นพลางเปิดกระเป๋าถือแล้วหยิบขวดยา 3-4 ขวดออกมาตั้งเรียงบนโต๊ะพร้อมสำลีและพลาสเตอร์ปิดแผลอย่างหนึ่งคือฉันเกิดความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันตกเป็นภาระหน้าที่ฉันโดยตรงที่จะต้องทำบาดแผลพยาบาลคุณทุกวันจนกว่าหน้าตาคุณจะหมดริ้วรอยแตกน่าเกลียดโดยสิ้นเชิงยาเหล่านี้ฉันซื้อจากร้านหมอเมื่อเช้านี้เองนี่ยาแดงนี่ทิงเจอนี่ซัลฟาไดอาซีนป้องกันหนองป้องกันอักเสบหมอเขาให้ทานหลังอาหารทุกๆมื้อมื้อละเม็ดนี่น้ำมันถูนวดแก้ฟกช้ำดำเขียวไม่ต้องมาทำหน้ายุ่งกับฉันอย่างนั้นโตขนาดมีหน้าที่นอนเฉยๆทุกอย่างฉันลงมือทำให้เองอย่าดูถูกนะฉันเคยเรียนวิชาพยาบาลมาบ้างพอใช้การได้สมัยเป็นนักเรียนผมคิดว่าผมพอดูแลตัวเองได้แล้วโดยไม่ต้องมีใครประคบประหงมให้ลำบากลำบนมากเรื่องเปล่าๆเขาพูดหน้าตาเฉยเมยแล้วก็ไอ้บาดแผลหน้าตาผมนะว่าตามจริงมันเรื่องเล็กเล็กน้อยจนไม่เห็นจำเป็นต้องพึ่งยาหรือการพยาบาลของใครเลยคนจองหองเพรีภูหลวงค้อนเขาวงใหญ่ด้วยความหมั่นไส้แต่เสียงที่อุทานออกมานั้นเต็มไปด้วยกังวานกระชดกระชอยอย่าเชียวนะอย่าปฏิเสธความหวังดีของฉันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหวังร้ายไปแล้วก็คุณจะเข็ดจนตาย แล้วหล่อนก็ลุกขึ้นยืดทรงอันชวนสะท้อนใจในเสื้อแพรคอกว้างเนื้อบางใสและกางเกงสามส่วนรัดรูปให้ผงาดเอามือล้วงในกระเป๋ากางเกงแล้วควักอะไรออกมากำไว้ธุระอย่างที่สองของฉันในตาเพรีคมกริบเหมือนมีดโกนเมื่อตอนคุณสลบฉันค้นพบบางสิ่งบางอย่างในกระเป๋ากางเกงคุณเลยเก็บเอาไว้ตั้งใจคืนให้พร้อมปืนก็ลืมไปเสียสนิทวันนี้เลยเอามาคืนให้คุณ หล่อนแบมือออกเผยให้เห็นแท่งลิปสติกและดินสอเขียนคิ้วสั้นๆที่เขาเก็บเอาไว้หลังจากได้เข้าช่วยฟองแขส้มปล่อยขณะที่หล่อนตีลังกาลงจากจักรยานสองล้อกลางถนนหลวงแล้วทำของสองสิ่งนั้นหล่นไว้หล่อนยื่นสองสิ่งนั้นมาจนมือเกือบชนกับจมูกของแผนฉันไม่อยากรู้ว่าผู้ชายที่เป็นแมนเต็มตัวอย่างคุณต้องใช้เครื่องสำอางชนิดนี้ด้วยผู้ชายที่ต้องใช้ของพรรค์นี้แต่งหน้าหน้าเป็นพวกกระเทยหรือไม่ก็พวกกะทิมากกว่านะ